เหมือนหนู หนูไม่อยากให้เขาทั้งคู่ต้องมารับผิดชอบอะไรเหมือนที่หนูโตมา เรื่องหนี้สินแม่เป็นมาตลอด แม่สัญญาสาบานว่าแม่จะไม่เป็นแม่ พูดแบบ ว่าแม่จะไม่ทำแล้วแม่จะไม่มีอีกแล้วครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแม่ทำมาตลอด แต่แม่ไม่รู้ตัว สุดท้ายในวันที่แม่มีปัญหาแม่ต้องการแค่คนเข้าใจแต่แม่รับความจริงไม่ได้พอหนูพูดความจริงแม่ก็รับไม่ได้ แม่ก็บอกว่าหนูซ้ำเติมคำตอบเดียวที่แม่ต้องการคือหนูต้องช่วยเหลือแม่ แม่ไปบอกชาวบ้านว่าหนูไม่ให้อภัยแม่หนูไปตัดแขนตัดขาแม่หนูไม่ช่วยเหลือแม่ทั้งที่พี่ผ่านมาคนที่รักและช่วยเหลือแม่มากที่สุดก็คือหนู แต่แม่กลับมองคนอื่นดีกว่าหนูมาตลอด หนูเลือกที่จะไม่ตอบแชทแม่ก็ได้หนูจะบล็อกแม่ก็ได้หนูจะไม่โอนเงินให้แม่อีกเลยก็ได้แต่ทำไมหนูถึงยังทำหนูถึงยังตอบทำไมหนูถึงยังต้องเอารถมินิคูเปอร์ไปให้แม่ใช้ทั้งๆที่แม่แบบพูดจาไม่ดีกับหนู พอหนูรักแม่ หนูโตกับแม่มาตั้งแต่เล็กจนโตจนถึงวันนี้หนูรู้ดีว่าแม่เลี้ยงหนูมาคนเดียวโดยที่ไม่มีพ่อแม่เหนื่อยขนาดไหนหนูรู้ดีหนูสำนึกบุญคุณนั่นดี แต่แม่ต้องไม่ใช่หลงผิดขนาดนี้มินิคูเปอร์เจนนี่จะพูดให้ฟังแม่กับแฟนแม่มาบอกเจนนี่ว่าจะซื้อของขวัญวันเกิดให้ลิลลี่เป็นรถมินิคูเปอร์แต่ขอซื้อในนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นคือบริษัทของเจนนี่ เจนนี่ก็ให้ใช้ชื่อบริษัทเขาก็ซื้อเสร็จเขาก็ซื้อไปขี่กันทั้งลิลลี่ทั้งแม่ทั้งแฟนใหม่แม่นะแฟนเก่าแล้วนะเขาเป็นแฟนเก่าแล้ว แม่ก็ขี่กันอยู่สักพักแล้วมารู้ว่าแม่เอารถคันนี้ไปจำนำ พอแม่ไปจำนำแม่ก็ไม่ผ่อนพอแม่ไม่ผ่อนคนที่ต้องแบกรับภาระก็คือเจนนี่เพราะชื่อมันเป็นนามบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นมันมีคนมาทวงหนี้กับเจนนี่เจนนี่ก็ยอมไปไถ่มาสองล้านบาทพอไถ่กลับมา ก็เอามาให้ลิลลี่ใช้เอามาที่บ้านใช้ก็ไปจำนำอีกก็ไถ่กลับมาอีกจนมันมาอยู่กับเจนนี่รถมาอยู่กับเจนนี่เจนนี่ไถ่มาสองล้านสองรอบพออยู่กับเจนนี่ปุ๊บ เจนนี่ก็ไปปิดบริษัทเพราะว่าเจนนี่ไม่ชอบเป็นหนี้ไม่ชอบการผ่อนคันนั้นที่ยอมไม่ใช่ชื่อบริษัทได้หมดถ้าสดชื่นเพราะว่าอยากให้แม่ซื้อให้น้อง สุดท้ายพอรถอยู่กับเจนนี่มินิคูเปอร์ใช่ไหมกลายเป็นว่าทุกคนไม่อยากได้รถคันนี้เลยแม่อยากมีรถเบนซ์ เจนนี่ซื้อให้เมื่อวันเกิดเป็นรถมือสองแม่บอกแม่ต้องขี่เบนซ์ยังไงก็ต้องเป็นเบนซ์เจนก็ไปซื้อรถเบนซ์ให้แม่แต่รถมันมีปัญหา เอาไปคืนบริษัทรถเกือบล้านพอรถมันมีปัญหาทุกคนบอกว่าไม่ควรซื้อรถเบนซ์มือสองหนูก็เลยให้แม่เลือกว่าแม่จะเอารถมินิคูเปอร์คันนี้ไปใช้หรือให้หนูซื้อรถไฟฟ้าคันใหม่มือหนึ่งให้แม่จะได้ไม่ต้องซ่อมแม่ก็เลือกที่จะเอามินิคูเปอร์แม่เป็นคนเลือกเองแต่พอแม่เลือกไปแม่ไม่พอใจทุกวันนี้แม่ยังด่าหนูเรื่องรถไม่จบไม่สิ้นและตอนนี้เอาไปให้แม่ขี่แต่แม่กลับไปนั่งไลฟ์สดบอกทุกคนว่า ลูกไม่เคยซื้อรถให้ และแม่บอกว่าแม่ไม่เคยมีบ้านแม่อยากมีบ้านแม่จะมีไปทำไมในเมื่อลิลลี่ก็ซื้อบ้านให้แม่ได้อยู่เจนนี่ก็ซื้อบ้านให้แม่ได้อยู่ค่ายเพลงได้หมดถ้าสดชื่นสี่หลังตรงนั้นแม่ก็อยู่ได้ทุกหลัง แม่ก็อยู่อุตส่าห์ไปซื้อบ้านแยกเปิดร้านเสื้อผ้าจนมันเจ๊งจนมันไปต่อไม่ไหว แม่ทำไปทำไมเราห้